ครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่จะไปไสเนี่ย
โอ้ ว่าเราลงไปเบิ่งปลา เกลือปลาอยู่ในนานี่
โอ้ น้ำคือหลายแต่บุญน่ะ ปลา น้ำท่วมตัวแสดงว่าปลาไปนำกันได้หมดเด้พี่น้อง โอ้ ฝนตกเบิ่งหนึ่งนี่เนาะ มื้อเช้านี่บ่ มื้อเช้านี่น้ำบ่
นี่มันอิ่มน้ำมาแต่ใดละได้ มีแต่ล้นกับล้นได้บาดนี้
มื้อเช้านี่น้ำบ่เต็มปานนี้เด้
มันอิ่มน้ำเหรอ
คันแท้ก็สิเปื่อยแล้วเนาะ ต้นนั้น นั่นสิบ่ตายบ่เนาะบัดนี้เนาะ ต้นบ่ โอ้ ท่วมเข้าหมดละ
มันไผมาสับเอาหน่อไม้
หน่อไม้ใส่อีก บ่ได้สับ เสียมเฮานี่ล่ะ หน่อไม้ก็เตือนๆอยู่เด้
บ่ หน่อน้อยมันน่ะ
บ่มีคนมาสับดอก ผมอยู่ตลอด
บ่
เออ ไปบ้านเนี่ยให้ปลา น้ำก็หลายแล้วพี่น้อง อนุญาตนี่ให้
ปลาก็ปลาไงนางเอ้ย ขึ้นมาหาแม่นะ แม่ต่อแม่
เขาเจ้าเลี้ยงอยู่นี่เด้ อีสาน
อันนี้ อยู่ในหัวสุด
ย่างประจำ
ขึ้นมาเด้ออ้อยเด้อแม่ อยากให้ขึ้นมา อีหล่ากลับขึ้นมา ขึ้นมา มาอยู่นี่แม่ มันสูนหลานเฮา แล้วขึ้นผัวมันก็ไปหาถ่ายคลิปถ่ายหยังแล้วมันยาก มันบ่อยู่นำแม่ มันว่าตั้งแต่พ่อเด่นสิหนีจากไปหาแม่อ้อย มันว่าพ่อเด่นสิไปหาแม่อ้อย มันรู้ตามอยู่ตลอด
<laughs> วันนี้จะกวนจากขางเดียว
บ่มีจากข้างเลย
ผู้ใดมาเปิดเพลงอยู่นี่เนาะบัดนี้
หลานบ่ ขนาดแม่เลี้ยงมันมาแต่น้อย มันก็ยังบ่มาติดแม่นี่นะ คือบ่มาลูกเอ้ย
โอ้ น้ำล้นตะฝั่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้ำล้นตะฝั่งแล้ว
มาซะล่ะเอ้ย มาซะ
โอ้ ฝั่งนี้สงสัยปลามาแล้วนี่ น้ำมันท่วมกันลาดกันไปหมดแล้ว
มาแล้ว
เออ มันมาหากันได้แล้วนี่
อันนี้ลูกฮวก
เออ หลายลูกฮวกกบ
เออ ฮวกกบ ฮวกเขียด
กบอันนี้
น้ำล้นกันหมดแล้วบัดนี้ แสดงว่าปลา <laughs> มาไฮ่นี่ก็ได้บัดนี้
มาได้น่ะ
เออ น้ำท่วมเขาหมดละ
แม่ยังบอกว่าคือบ่ใส่ข้าวอันกันตะตองดอกหั้น
มันบ่มี โอ้ น้ำคูสาก็ท่วมหมดแล้ว หม่องนี้ก็สินั่นล่ะ
แม่ย่านมันบืนบ่อนขนาดน้อย
มันก็สิบืนอยู่แล้ว หม่องใดบ่ได้ล้อม
แม่บอกว่ามันเหลือบ่หลายก็น่าที่จะรอด จะอันนี้ไปนะ ทางนี้มันสูงอยู่ได้ ทางนี้มันบืนบ่ทันได้
ออกดอก
แต่ว่าหานาบ่อนแวะ
โอ้ ต้นบักม่วงออกดอกแล้ว
มาที่เบิด
ต้นน้อยๆ ว่าสิบ่ติดได้ปลูกที่แรกต้น
เดี๋ยวเขาสิไปหว่าน แล้วก็ล้ม
คุณน่ะ เห็นเอามันมาที่เบิด
เออ
เขาจึงเว้าว่า โอ้ มันคือใส่สมองมันคือเหลี่ยม ยายอันนั้นว่า ปลามันกินหญ้า มันก็ใหญ่ไวตั๊ว บัดยามนั้นมันเอามาใส่จังหวะถืกขนาดเลยเนาะ
เนี่ย
ยายพีชเพิ่นว่าลูกเขยนะ
ปลาใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มีแต่มันนั่นแหละเฮ็ดหั่น ข้อยได้มีแต่ข้อยบ่ได้รู้จักแต่ใด มีแต่มันนั่นแหละเฮ็ดนำมันเสียในไฮ่ในนา แม่น
โอ้ ปลาไปหากันได้หมดแล้ว
ไปเบิดแล้ว ดีที่เขาล้อมไว้เห็น
พุ่นน่ะ ไฟจวดๆ ทางพุ่นก็มีปลาขึ้นไปหมดแล้ว ฮะ
ใช่แต่ว่าล้อมไว้
เออ
นั่นน่ะ แม่ย่านมันยืนทางนั้นน่ะ
ทางนั้นบ่ได้ล้อมแล้วนะ ทางพุ่นเนาะพี่น้อง บ่ได้ล้อม บ่ทันสุดเนาะ บ่ได้ล้อม
แม่อยากให้ล้อมไว้ซั่นเนาะ ย่านมันไปแล้วเสียดายปลาเฮา
สิตั้ง เอาไว้มาทางพี้นำ มาทางพี้
หว่านกำใหญ่ๆ เนี่ยเตี้ย มันปลามันหลาย มันแตกไปหลายแล้ว มันบ่อิ่ม
หมดแล้ว หว่านลงนี่บางหนึ่งน่ะหมดแล้ว
เบิ่งมันกินเนี่ย มันใหญ่ยิ่งเปลืองเลย ยิ่งใหญ่ยิ่งเปลืองเลยเนาะ ปลามันกินหลายอะนะ
มันก็กินหญ้ากินยุงไปนำ กินสาหร่ายไปนำนะ
เออ
เปิ้นฮ้อนกัดบ่เข้าคือฟูอามอยู่นี่ เข้าฟูเด้นี่ ว่ามันกัดเข้าอะ
มันกินไปหั่นแหละ
เออ
อย่ามัน
มันบ่ได้กินดอก เข้ามีแต่หญ้า เข้าอันนั้นล่ะ หญ้าท่วม โอ้ น้ำท่วมหมดล่ะ พุ้นน่ะ เข้าลอยนำตะฝั่ง
หนูเด้อค่ะ
แล้วเปิดบ้าน
โอ้ยเนาะ ขึ้นมาเด้อนางเด้อ กูก็กินข้าวก็บ่ได้แซ่บเนี่ย คิดหลายอย่าง เป็นอันว่าบ่เป็นอีหยัง บ่คิดอยากได้หยังจักอย่างเลย ถ้ามีอุปสรรคก็ทุกอย่างเลย กูนะใหญ่ไวเลยป่า มันบ่แม่นว่าตูบ่มีหยัง บ้านดงสารยังงึดเลยว่า คันนี่นะ เบิ่งลูกเขยอีอันนี้พวกไปเบิ่งสวนเขาไม่เบิ่ง
ตั้งเมื่อวานพี่ตั้งบ่ต้องไปบ้านพุ้น มันอยู่พี่ป่า
ก็เลยบอกให้ขึ้นมาอยู่นำกัน เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆ ให้แม่ตายก็ตายแต่ละว่าคันแม่
มันอยู่เพีย
คันขึ้นมาหาแม่ แม่ก็คิดซะว่า โอ้ สิส่ำใดส่ำใดก็ฮักลูกนี่ห่วย แม่ยังเปรียบเทียบว่าอันนั้นดวงตา อันนี้ดวงใจ ก็ยังเว้ามาแต่ใดเนาะ
เพียบ้านเพีย
ว่าบ่แพง แม่เลย โอ้ย ถ้าอีนะอันนั่งขึ้นมาหั่น สิให้อันเด่นเอารถไถมาไถนี่นะ
ไถ
มีหยังกะปลูก
ไถเนี่ย
มันงาม อย่าปล่อยให้มันเป็นเดิ่นหั้นนะ หญ้า มีหยังกะปลูกใส่ เฮ็ดนำกัน ก็แก้พอได้ปิดขาย
ไป
ถ้าว่าหมากพริกก็เอามาเสียบใส่ก็เป็นหมาก ก็ได้
ไปหว่าน
ขาย
คลองใส่ไก่บัด
เพราะว่าบ่อนนี้มันดี มันน้ำบ่ท่วมจักเทื่อหั้นนะน้อย มีหมากเขือหมากหยังก็มาเสียบเฮ็ดเป็นคือกันกับอันยายอันที่โตไปถ่ายทำนะ
ยายอินบ่
เออ นางอิน นาง
ยายอินเราก็ปลูกผักปลูกมีหลายเด้ยายอิน
นี่ ที่โตนี่นะ เสียบหมากพริกคืออยู่หล่มสักเขาเสียบดำเอาหั่นนะ เฮ็ดเป็นคูแล้วเขาเสียบดำเอาแบบนี้นะลูก หมากพริกอัน 3 เดือนหั่นนะ 2 เดือนปลายก็เก็บขายแล้ว แม่ไปรับจ้างเขาเจ้าก็สิฮู้จักหั่นนะ เจ้าเฮ็ดคือคูมันเนี่ยนะน้อย เขาก็เสียบ บัดนี้ฝนตกเขาบนนั้น เสียบดำลงดำลงแบบนี้นะ หมากพริกหั่นนะ แล้วก็พอมันติดปุ๊บอะ มีฝุ่น มีอันนั้น มีปุ๋ยไอ้ เขาเอาปุ๋ยอันยูเรียนี่ค่อยหยอดไปทางคลองหั้นนะ มันซึมเข้าไปหาต้น งามไวเป็นหมากงาม แม่ไปอยู่เพชรบูรณ์ก็ได้ไป
โอ้ มาเปิดเพลงก็เปิดยามถ่ายคลิปเท่านั้นบัด นี่เขาบ่บุญ ไปฟังเบิ่งก่อน
แม่ยังบอกให้ขึ้นมาลูกเอ้ย ขึ้นมาหาแม่ ตาเบิ่งดูหั่น กว่าสิได้อันเฮ็ดเถียงน้อยขึ้นอยู่นี่ อากาศมันดี ก็ยังบ่เฮ็ด ยังบ่ทันได้เฮ็ด บ่มีกะจิตกะใจแล้วลูกเอ้ย อันนั้นฮักแม่ก็ให้ขึ้นมา
อยู่หน่อไม้นั่นก็สิใหญ่นะ
โอ้ย แม่มานับเบิ่งอยู่ แม่เห็นหน่อนึงอยู่เนี่ย แม่มา แม่เช็คอยู่ตลอดหั่นละ หน่อพวมสิขึ้นอยู่นี่ค่ะ นี่นะ อยู่นี่นะ นั่นนะ อยู่นี่นะ นี่ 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 หน่อน้อยหั่น นี่หน่อหนึ่งหั่น แม่จะนับอ้อมหั่นนะน้อย
อ๋อ
นับมีจักหน่อนี่นี่ แล้วก็แม่ว่าเขามาเอาแล้วบัดนี้ถ้าสับปุ๊บหน่อไม้อันนี้ มดแดงจะขึ้นโคนเลย มันหอม แม่ฮู้หน่อไม้อันฝรั่งอันนี้ สับปุ๊บจังซี่หน่อไม้สิขึ้น
แล้วเขาเห็นไหมเจ้าย่างไปไสนี่
สิขึ้น
<laughs> ย่างวนมือกล้องอยู่บัดนี้
หมามันหอม อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไปมาลูก ตะไคร้จ้ะ จักหน่อยละตัดยอดมันเด้อน้อยเด้อ
เออ มันเฟี้ยงทางย่างก็สิไปตัดออก
ให้มันโป่งใหม่ นอนลุกเขาหน้าหลุดหน้า นี่ปลาอย่างน้อย
ปลานิลปลาดุก มีซุปลาล่ะ
ปลาตัวใหญ่นะ ปลาดุกตัวใหญ่
นี่แล้วมื้อนั้นข้อยตักน้ำขึ้นมานำกับคู่ข่อย โอ้ ปลาดุกโตใหญ่ตัวนี้วะ
เออ หั่นแหละ กูด่า กูมันกินหันตั้งอยู่เสียบ มันโตใหญ่
ตั้งบ้านเขาในหั่นเนี่ยนะ
โอ้ ตัวใหญ่ไว้เนาะ ปลาดุกเนาะ ตัวปุ๊บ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 ไปบ้าๆ กินเนี่ย ว่าอาหารแพงเด้นี่ อาทิตย์หนึ่งบ่แม่นเบิดสอบพุ่นเนาะ นะ โอ้
เดือนละสี่สอบพุ่นละ ไปซื้อมา
อาทิตย์หนึ่งก็เบิดสอบ เบิดสอบแล้ว มันคือหงายท้องกับกัน มันตาย มันเฮ็ดกัน
มันกินกัน
มันเมื่อยนอน มันเมื่อยอันนอนทางโค้งเนาะ มันก็นอนทางอันหันท้องเนาะ อันสิจับมันก็เต้นลงโลด
น้ำหม่องนี้คือหลายกว่าหมู่นี่ มันไหลลงมาทางเทิงหมด
อ้าว มันก็ไหลหวดลงมาจังซี่แหละ มันก็ บัดนี้มันก็อยู่เลยล่ะ
น้ำคลองนี่หลายกว่าหมู่
เพราะว่าน้ำมันซึมอยู่เลาะนี้แล้ว
โอ้ เคียกล้วยเคียนี่ใหญ่ขนาดนั้น
เออ คันว่ามัน
หมาสิใหญ่บ่
กล้วยอันนี้ถ้าถอกใส่ยามฝนนี่จังใดมันก็ใหญ่ กล้วย คันมันยามแล้งมันก็บ่ใหญ่ ก็ส่ำเฮาตัดไปนี่นะ
บักสีดาต้นนี้กินหมากนะ สองต้น
หมากใหญ่ล่ะ
เตี้ยมาดิเตี้ย ตัวปุ๊บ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  มันโตใหญ่ ตัว มันบ่เกลือบ้างสองสามมื้อนี่มันอยากจ่อย นี่นะแม่น อัน ถ้าแม่นอันนั้นก็มาเขียนขึ้นใบตะไคร้อันนั้นน้อย เขียนขึ้น อันเดี๋ยวนี้เบิดแล้ว
บ่มีดอก ข้อยปล่อยหน่อยๆ นึง มันออกหมดแล้ว
มันออกหมดแล้ว เดี๋ยวหัวอาหารก็พุเน่า
มันเต้นออกหมดแล้ว โอ้ ตะไคร้ทางนั้นก็ใหญ่แท้นะ
ก็ยังว่าแม่เอาอันขี้งัวขุนมาน่ะใส่ มันลุกขึ้นพึบเลย แต่มันบ่ทันละติด มื้อนี้แม่เอาใส่หยอดใส่เบิด
มันเต้นออกหมดแล้วอยู่นี่ตั้ง
ยังไม่ได้พอดี
ยังก็บ่หลายดอก เต้นออกหมดแล้ว
มันก็อยู่นำแบบจังซี่แหละ
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พากันมาหาให้อาหารปลา
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ จั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่ย่านจะ